ขณะนี้เวลา แปดสี่สิบสาม วันที่ สิบสอง วันแรกของการบินไปมาเก๊านะครับ เดี๋ยวไปเจออีกทีที่มาเก๊าเลยแล้วกัน
NaKaMa.
กลับมาอีกครั้งกับ VLOG อะไรวะ รอบนี้ไปเที่ยวอ้อม ผมหมายถึงไปทำงานในมาเก๊ากับงาน TFT Macao Open และคลิปนี้สนับสนุนโดย Golden Spatula TFT และ Riot Game ขอบคุณที่สนับสนุนค่าเดินทางนะครับ โอ้น้อง นี่ผมพักคนเดียวจริงปะเนี่ย นี่พามาดูห้อง นี่คนเดียวจริงปะครับ มีห้องนอน ทีวี ห้องนั่งเล่น มีทำไมไม่รู้ มียันห้องครัว ห้องน้ำแยกเปียก แยกแห้ง แยกเปียกแยกแห้งคืออะไรนะ โซนโซนเปียกโซนแห้ง ถึงสักทีนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงยี่สิบสาม ยังอยู่วันแรกนะ วันแรกก็นัดกับอิโนลินแล้วก็บุ๊กแล้วก็อัพแล้วนะครับ ก็คือหลักๆสตรีมเมอร์จะมีทั้งหมด สี่ ช่องนะ ก็มีช่องผม ช่องอัพนะครับโฟร์แมน ช่องจ็อบอิโนลิน แล้วก็บุ๊กซาโวนะครับ สี่ ช่อง จะไปหาอะไรกินกัน เพราะว่าวันแรกเป็นวัน free day นะ ไปรอดูกันครับ อันนี้ชื่อ อันนี้ชื่อร้านอะไรนะ
อ่านไม่ออกอะพี่ ยากนิดนึง
ชื่อร้านอะไรไม่รู้นะคนดูแต่ว่าเกี๊ยววันนี้ยอด recommend
คุณต้องสั่งเว้ย คุณมาคุณต้องสั่งเกี๊ยววันนี้เว้ย
แต่ไม่รู้ร้านอะไรนะ
เดี๋ยว ได้นะ แต่ชื่อร้านเลยนะ
นี่นี่นี่ชื่อร้านชื่อร้านละ แคปกันไปแคปกันไปแม่งอยู่ไหนไม่รู้
ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายเจอไอ้เกี๊ยวนี่ไปถ่ายเลย
เออ ความสามารถเกี๊ยวนี้ก็คือ กัดไปแล้วละลาย ของกรอบที่ละลาย อันนี้ในดูเรียกนี้
มันแบบทำให้เห็นยังไงเดียวเนี่ย
มันไม่เห็นอยู่แล้วอ่ะ
มัน มันเนี่ย
เอา เอาง่ายๆ
มันละลายไปเลย
พูดไม่ไม่มีใครเชื่อ
ต้องลองเองพวกคุณไม่เคยกินเกี๊ยวแบบนี้เว้ย
ก็มาลองเอง แค่นั้นแหละ หลังจากมากินก็มาเดินแถวย่าน ผมจำชื่อย่านไม่ได้ สุดท้ายเราคนไทยนะครับ ก็มาค้างกันอยู่ที่ป๊อปมาร์ทส่วนผมนั้นไม่ไม่อินกับการสุ่ม ก็เลยยืนรออยู่ ในสภาพคนไม่อินนะครับ แต่ว่าพ่อบ้านจำเป็นนะครับ เป็นรุ่นที่เป็นรุ่นที่สมัยก่อนฮิต ไม่รู้ตอนนี้เลิกฮิตไปหรือยังสองตัว ก็หลังจากช็อปก็เนี่ยครับโซน ผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรเหมือนเดิมอะก็สวยดีนะ โซนนี้ Day one ก็ประมาณนี้ครับ เจอกันอีกที Day two Day two in Macau ตอนนี้เวลาแปดโมงสี่สิบสาม ทุกคนเขานัดกันตอนเก้าโมงครึ่งนะครับ หน้าโรงแรมเพื่อเดินทางไป เดี๋ยวผมไปกินข้าวเช้าแล้วก็ไปเจอกันที่งานครับ วันนี้เป็นงานวันแรกของ Macao Open นะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันว่ามีกิจกรรมอะไรให้ให้เราทำบ้างครับ ตัดกันมาที่งานมาเก๊าครับ นี่เป็นโซน register เราสตรีมเมอร์ก็อยู่ด้านหลังนะครับ เลขนำโชคของเราในรอบนี้เลขอะไรวะ สี่สี่เจ็ด
เพราะว่า แล้วเรากำลังยังมีกล้องที่สี่ที่ถ่าย VLOG
เหมือนมาทัศนศึกษาแล้วเขาไปทำงานอ่ะ
จริงครับจริง
แล้วเราก็ยังมีกล้องที่ห้าที่ถ่าย
จริง
VLOG อยู่
จริง
เพื่อน
อันนี้พูดถึงเรื่องอะไรอยู่นะครับ
พูดว่าการบ้านทัศนศึกษา ว่าทุกคนต้องมาทำงาน
ก็เพิ่งผ่าน register ห้องห้องนี้มานะครับ ก็ใน register ก็จะมีมีแจกของนะ เดี๋ยวไปเปิดดูที่โรงแรมแล้วกัน ผมตอนนี้ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ก็นอกจากได้ป้ายอันนี้มานะครับ ก็จะมีกระเป๋า แล้วก็ในกระเป๋าก็จะมีของ ผมไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ น่าจะเป็นของที่ระลึกของที่เรานักแข่งมาลงสมัครกันนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมละ เจอกันในงานครับ Insert Insert เชี่ยเข้ามาในงานแล้วครับ insert ยาวๆไปเลยน้อง อาจจะไม่ได้ยินเสียงผม แต่ถ้าได้ยินก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่ได้ยินก็เดี๋ยวก็ตัดออก ก็เข้ามาในงานแล้วครับ ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงผมหรือเปล่า ถ้าได้ยินก็ได้ยิน ไม่ได้ยินเดี๋ยวผมไปพากย์ทับอีกที นี่คือบรรยากาศภายในงาน Macao Open ครับ เดี๋ยวไปดู insert สวยๆ จาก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 ผมนั่นแหละ ภายในงานก็จะมีบูธหลายบูธเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นบูธของเกม Golden Spatula เอง บูธถ่ายรูปกับคอสเพลเยอร์ บูธทดลอง Project K ที่เป็นเกมการ์ดครับ แล้วก็บูธถ่ายรูปอีกมากมายเลยครับ ตาม insert นี้เลยวันแรกน่าจะเป็นวันที่มีกิจกรรมให้ทำเยอะที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่ามาในฐานะนักแข่งนั่นเอง แต่ผมดันไม่ได้ insert โซนนักแข่งมาให้ดูแฮะ ถ้าใครนึกไม่ออกก็อารมณ์เหมือนร้านเกมเลยครับ มี แปด เครื่อง โต๊ะล้อมรอบ แล้วก็สิ่งที่เซอร์ไพรส์คือเราแทบจะไม่ต้องสร้างห้องเลยครับ ต้องอยู่ในหน้าล็อบบี้ด้วยซ้ำครับ เมื่อถึงเวลาเริ่ม เหมือนทีมงานเขาจะเซตไว้ว่าถ้าเริ่มปุ๊บก็จะดูดทั้ง แปด คนเนี่ยเข้าไปเริ่มเกมได้เลย ถือว่าเป็นระบบที่สะดวกสบายรวดเร็วโคตรๆครับ ไม่ต้องมากดหาห้องครับ แต่ก็ตามนั้นครับ ตามที่ผู้คนทราบ ผมตกรอบแรกไปอย่างน่าเสียดาย น่าเสียดายมากกว่านี้คือไม่ top four แม่งสักเกมเลย อันนี้ออกมาจากงาน Macao Open เลยครับ เสียงมันค่อนข้างดังเดี๋ยว ก็สรุปวันแรกก็น่าจะได้เห็นจากหลาย ๆ ช่องแล้วก็จากหลาย ๆ ช่องทางกันนะ ไม่มีใครรอดเลยครับ เรียกว่าค่อนข้างค่อนข้างเสียใจนิดนึง แต่ไม่เป็นไรครับทำเต็มที่แล้ว ถือว่าเป็นประสบการณ์การแข่งที่สนุกสนานดีครับ เอาไว้ถ้าเกิดว่าทาง Golden Spatula หรือทาง Riot สนับสนุนอีกก็ยินดีนะครับ ยินดียินดีอย่างมาก ๆ เดี๋ยวที่เหลือก็คงจะเป็น VLOG ท่องเที่ยวแทนแล้วตอนนี้ ไปดูว่ามันมีอะไรให้ดูอีก ส่วนตัวผมมองว่าเป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างดีนะ เออ คือผมไม่ไม่เคยไม่เคยคิดไม่เคยฝันมาก่อนว่าจะจะได้มาแข่งงานออฟไลน์ใดๆก็ตามของของเกมแข่งนะ เพราะผมไม่ ตัวผมเองไม่ได้ ไม่ได้คิดที่จะเป็นนักแข่งอยู่แล้วเออก็เป็นแค่สตรีมเมอร์หาเสียงหัวเราะให้พวกคุณทำคอนเทนต์ให้พวกคุณดูไปเรื่อยๆ ถ้าไม่มี Riot หรือถ้าไม่มี Golden Spatula หรือที่สำคัญถ้าไม่มีพวกคุณ พวกคุณ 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 พวกคุณที่คอยดูคอยกดไลค์คอยคอมเมนต์คอยเชียร์กันเนี่ย NaKaMa อาจจะไม่ได้มางานนี้ก็เป็นได้นะ แต่ผมสนุกนะ ผม enjoy มากๆนะ แม้ว่าเอ่อจะผิดหวังตกรอบไปก็ตาม แต่ก็อย่างที่เรียนให้ทราบตั้งแต่แรกว่าว่าไม่ตัวผมเองก็ไม่ได้ตั้งใจมาเป็นนักแข่ง หรือไปอยากไปแข่งอะไรเขาหรอก จริงๆก็อยากอยากมาอยากมาในฐานะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากมาในฐานะตัวแทนทุกคนแล้วกันตัวแทนที่ตัวแทนคนที่เล่นเกมทั้งทั้ง TFT หรือแม้แต่ Golden Spatula เองเออแล้วก็มาเป็นตัวแทนมาถ่ายทอดงานมาถ่ายทอด VLOG ให้ทุกคนดูนะ VLOG นี้ก็อาจจะมึนๆหน่อยนะไม่ได้เพราะไม่ได้เตรียมตัวมาดีเลย มีแค่กล้องมือถืออันเดียว พยายามทำให้ดีที่สุดก็น่าจะประมาณนี้ครับ ส่วนวันที่เหลือก็ตามคอนเซ็ปต์เลยครับ วันแรกนักแข่ง วันที่เหลือนักท่องเที่ยว วันที่เหลือก็คงเป็นท่องเที่ยวครับ มันจะเหลือวันที่ สิบสี่ กับ สิบห้า นะครับ เหลืออีก สอง วัน เดี๋ยวผมถ่ายวันที่ สิบห้า เพิ่มให้ดูอีกหนึ่งวันแล้วกัน เพราะวันวันที่ สิบห้า จะมีเรื่องประกาศจากทาง dev นะว่า TFT ในปีถัดๆไปเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ก็น่าลุ้นเหมือนกัน เท่านี้ครับสำหรับ Day two in Macau ไว้เจอกันใหม่ พรุ่งนี้วันนี้ไปแล้วครับ ก็กลายเป็นนักท่องเที่ยวเต็มตัวนี่ด้านหลังนักท่องเที่ยวอีกสองสามคนกำลังเดินตามมา แล้วดูวิวทำอะไรจะทำอะไร
ผมจะดูว่าไอ้เนี่ยขนาดจริงเท่าไหร่
อ๋อ
คุณอยากรู้
นี่เป็นมาเก๊ามาเก๊าปารีสนะครับ ดูด้านบน เชี่ยโคตรเท่อะน้องๆ ตอนนี้กำลังไปเอ่อถ่ายตามล่าช้องนะนี่ช้องอยู่ตรงข้ามนู่นสีชมพู เห็นไหมนู่นนู่นนู่นต้องเดินตรงข้ามไปนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าช้องตัวใหญ่มันจะตัวใหญ่ขนาดไหน เดินข้ามถนนฝั่งนู้นมานะครับ ฝั่งก็มาถึงละลาน นี่ผมเรียกว่าลานช้องเลย เดี๋ยวพาไปดูลานช้อง นี่ลานช้อง โคตรใหญ่ ก็คือเนี่ยไปอยู่ไกลจากงาน Macao Open ถามว่าผมว่าก็ไกลอยู่เออเดินประมาณแบบเกือบยี่สิบนาทีได้ครับนี่ครับโอ้น่ารักจัด นี่ มีทั้งเทนกุ มีทั้งช้อง เดี๋ยวไปดู insert สวยๆครับ insert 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 ช้องยักษ์ด้านหลังนี่ตัวเบ้อเร่อเลย แต่เดี๋ยวไปถ่ายข้างหน้าให้ดูนะ แต่ก็ยังเป็น insert อยู่ insert ช้องยักษ์นี่ช้องยักษ์เดี๋ยวไปดูข้างหน้านะ รอแป๊บหนึ่ง insert insert เลยใหญ่เบิ้มช้องบิ๊กเบิ้มตัวเบ้อเร่อ Insert ก็ประมาณนี้ครับ นี่ ผมมาทำ achievement ให้แล้วนะสำหรับช่อง กะหอไอเฟลด้านหลัง มองเห็นป่าวะ เห็นช่องเนี่ยไม่เห็นไม่เห็นกูหรอกไม่เห็นผมอ่ะเห็นแล้วเห็นแล้วนี่ไงเห็นแล้วทุกคนเราถึงแล้ว ช่องยักษ์ feel โคตรดี อากาศอย่างดี ก็ประมาณนี้ครับสำหรับโซนลานด้านนอกนะครับ ก็คือแทบแทบจะไม่ได้มาเลยถ้าเกิดว่า ถ้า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 เกิดว่ายังยังยังแข่งอยู่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ มาทำหน้าที่นักท่องเที่ยวครับ นี่ Day ทู ถือว่า Day ทู ของงาน Macao Open ถือว่าไม่ทิ้งขว้าง ยังมีอะไรให้ดูนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับงานลานด้านนอกของ Macao Open ครับ ตัดเข้าช่วงเย็นโซนนี้จะเป็นโซนชื่อว่าตลาดไทป้า ถ้าจำไม่ผิดถ้าจำผิดก็คือจำผิดของครับ ก็อารมณ์ street food นะ แต่ว่าจะมีร้านหนึ่งที่ผมแนะนำนี่เดี๋ยวผมกำลังเดินไปเลยนี่นี่ร้านนี้เลยครับ จะเป็นร้านทาร์ตไข่นั่นเองนะ มันอ่านว่าอะไรอะ Lord Stroll อ่านั่นแหละอะไรสักอย่างนะครับ ซึ่งทุกคนลงความเห็นเหมือนกันว่ามันโคตรจะอร่อยนะสำหรับทาร์ตไข่ชิ้นนี้ ก็ซื้อกันมาคนละชิ้นแล้วก็กินกันไปคนละชิ้น แต่ส่วนตัวผมไม่ได้ถ่ายนะ ใครที่มาโซนไทป้าก็อย่าลืมแนะนำนะครับ ร้านนี้ครับผมแนะนำเลย recommend แถวอาจจะยาวนิดนึงแต่ว่าคุ้มค่าการรอคอยแน่นอนครับ สวัสดีครับ กลับมากับ Day ทรี นี่เป็นวันสุดท้ายแล้วเนาะวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะครับ วันสุดท้ายของงาน Macao Open แล้วนะ ก็จะเป็นรอบเป็นรอบ แปด คนสุดท้ายแล้วเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูในงานแล้วกันนะครับว่าวันนี้มีอะไรเพิ่มเติม วันนี้ก็จะมี show match กับเป็นของ dev อะ dev จะมาสรุปให้ฟังว่าปีหน้ามีอะไรบ้าง เพราะว่าเดี๋ยวไปเจอกันในงานครับ last day นะครับวันสุดท้าย มาถึงที่งานแล้ว ตอนนี้ผมอยู่คนเดียวนะ คนอื่นยังเดี๋ยวคนอื่นเขาตามมา อ๋อ รอ show match รอ show match จาก dev แล้วก็ประกาศจาก dev ว่าปีหน้าจะเป็นยังไงนะครับ บรรยากาศเป็นงานสุดท้ายก็ยัง เหมือนทุกวันนะเออเหมือนทุกวันนั่นแหละ ตามนี้ ส่วน TFT ในปี สองพันยี่สิบห้า dev ก็ได้ประกาศอีก สาม เซตมาแล้ว โดยเซตสิบสี่ จะเกี่ยวกับ Cyber City น่าจะเป็นธีมอนาคตอีกครั้ง และเซตสิบห้า เกี่ยวกับการเลือกนักสู้มาต่อสู้ ถ้าให้ผมเดาน่าจะเป็น TFT ไป co กับ ทู เอ็กซ์ เค โอ เกมต่อสู้ของ Riot อีกเกมนั่นเอง และเซตสิบหก ทีมงานบอกว่าจะกลับไปเล่นในรูปแบบ Runeterra อีกครั้ง ถ้าใครนึกไม่ออกมันคือเซตเก้านั่นแหละที่ unit ไม่มี skin เอาเหล่า original ตัวละครออกมาเล่นนั่นเอง ใครรอเซตอะไรอยู่บ้างลองคอมเมนต์ให้ผมดูด้วยนะ
要看看位置，然后今天完成绝杀，每一次抉择，把握住机会，捧起那个金腰带，成为澳门公开赛的冠军。
จบแล้วกับงานสนุกไหม
สนุกครับผม
อยากมาอีกปะ
ไม่ครับ
หมายถึงมาที่มาเก๊าเหรอ
มาที่มาเก๊าแล้วก็มาที่งานที่อ่า Open ในอนาคตด้วยครับ Thailand Open Bangkok Open Paris Open ที่ไหน Open ไปหมดเลยครับ
มันจะมี Thailand Open จริงๆเหรอ
Bangkok Open Team Fantastic
ดีใจกับแชมป์ด้วยนะครับ ทุกคนจะได้เห็นแล้ววิกเตอร์สองดาว very good ไปเจอกันใหม่กับคลิปหน้า
หกบาทออกไปหกบาทออกไป
มุมเดิม again ก็จบไปแล้วครับสำหรับ งาน Macao Open ทั้ง สาม วันอ่ะวันสุดท้ายก็ไปซื้อมาสักหน่อยนะ merchandise น่ารักดิเป็นหมวกน้องเพนกุ น่าจะได้เห็นผมใส่ตอน live stream น่ารักดีครับไปซื้อมา โดยรวมเฮ้ยผมชอบ feel เวลาดูแข่งวันสุดท้ายมากเลย รอบชิงชนะเลิศที่มีแปดคนสุดท้าย สนุกดี คือมันเหมือนเวลาเรานั่งเชียร์แข่งอยู่บ้านเลยแต่ปกติเราจะได้เชียร์แข่งแค่อยู่บ้านเนาะแต่ว่าอันนี้มันเป็นที่สนามจริง เรียกว่าค่อนข้าง hype นะแบบทุกคนคอยส่งเสียงเชียร์นะครับทุกคนน่าจะได้เห็นแชมป์คนใหม่แล้วนะครับสำหรับเซตสิบสาม งานมาเก๊าเนาะแต่ต้องรอดูอีกทีนะครับว่า Tactician Crown ในเซตสิบสามเนี่ยใครจะเป็นแชมป์อีกรอบนะ ถือว่างานนี้คุ้มค่าโคตรๆครับ แล้วก็ น่าจะครบถ้วนกระบวนความแล้วนะครับสำหรับ VLOG VLOG อะไรวะ ผมเปิด ผมเปิดคำว่า VLOG อะไรวะไปหรือยังน่า น่าจะยังมั้งโอเคนะ น่าจะประมาณนี้ครับ สนุกมากๆสำหรับทริป Macao Open รอบนี้ ก็เหมือนเดิมขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ทาง Golden Spatula ขอบคุณทาง TFT แล้วก็ Riot นะครับ ที่ สนับสนุนการเดินทางในครั้งนี้นะครับ รวมถึงที่พักด้วย แล้วก็ขอบคุณทุกคน ที่คอยติดตามกันมา เอาเป็นว่ารอบหน้า VLOG อะไรวะ จะทำเกี่ยวกับอะไร สำหรับวันนี้ VLOG อะไรวะก็จากลาไปด้วยน้องหมวกเพนกุสุดน่ารัก ไว้เจอกันใหม่กับ VLOG อะไรวะ รอบหน้าเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ เจอกันครับ สนุกมากขอบคุณทุกคนมากๆที่คอยรับชมกัน บ๊ายบาย